ตอนที่สองร้อยหนึ่งพวกเจ้าพูดจริงหรือ หลังจากไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่ง รอยยิ้มอ่อนโยนก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเย่ฉางชิง แม้ฐานะในตอนนี้จะค่อนข้างสูงส่งแต่อย่างน้อยก็สามารถยืนยันได้ว่าในที่สุดเขาก็สามารถบำเพ็ญเพียรได้แล้ว สำหรับเขาแล้วนี่ถือเป็นเรื่องดียิ่งอย่างมิต้องสงสัย มนุษย์ควรเรียนรู้ที่จะพึงพอใจผู้ที่รู้จักความพอจึงจะมีความสุข เย่ฉางชิงคิดได้เช่นนั้นก็ลุกขึ้นยืนเตรียมตัวเดินออกไปด้านนอกเรือน แม้จะสามารถบำเพ็ญเพียรได้แล้วทว่าก็ยังเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาอยู่ย่อมต้องกินข้าวดื่มน้ำอยู่ดี อีกอย่างเขาต้องการที่จะไปยืนยันกับพวกเยี่ยนปิงซินว่าหินสีดำนี้คือสิ่งที่เรียกว่าศิลาวิญญาณหรือไม่ มิรู้เพราะเหตุใด เขาถึงรู้สึกว่าศิลาวิญญาณนี้ช่างประหลาดนัก มินานเมื่อเย่ฉางชิงเปิดประตูห้องออกมา เยี่ยนปิงซินและฐานไถชิงเสวียรวมทั้งเยี่ยนจิงหงกำลังยืนอยู่ที่หน้าประตูราวกับยืนรออยู่นานแล้ว พวกเจ้ารอข้าอยู่งั้นหรือ เย่ฉางชิงผงะไปก่อนจะเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม เยี่ยนปิงซินหันไปสื่อสารทางสายตากับฐานไถชิงเสวียก่อนเอ่ยถามด้วยความสงสัยท่านเย่เมื่อครู่ท่านบำเพ็ญเพียรอยู่หรือเจ้าคะ เย่ฉางชิงพยักหน้ารับจู่ๆก็เกิดความเข้าใจขึ้นมาหน้า เยี่ยงไรเสียด้วยฐานะของเขาในตอนนี้ก็เป็นถึงท่านเทพฉางชิงที่อยู่เหนือผู้คนทั้งปวงเช่นนั้นจึงต้องระมัดระวังคำพูดให้มาก เรื่องนี้เย่ฉางชิงมิกล้าที่จะประมาทแม้แต่น้อย ได้ยินเช่นนั้นทั้งสามคนก็สบตากันด้วยรอยยิ้ม ปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นฝีมือของผู้อาวุโสเย่จริงๆด้วย เยี่ยนจิงหงประสานมือคาราวะผู้อาวุโสเย่อาหารเตรียมพร้อมหมดแล้วมิทราบว่าท่านจะทานอาหารตอนนี้เลยหรือไม่ขอรับ เย่ฉางชิงเอ่ยพร้อมรอยยิ้มต้องรบกวนคุณชายเยี่ยนแล้ว จากนั้นพวกเยี่ยนปิงซินก็ได้เดินไปห้องทานอาหารเป็นเพื่อนเย่ฉางชิง ผ่านไปครึ่งชั่วยาม ทั้งสี่คนก็เดินมายังศาลาหลังหนึ่ง เย่ฉางชิงเหลือบมองทั้งสามคนอย่างมิมีพิรุธก่อนจะยิ้มให้แก่เยี่ยนจิงหงคุณชายเยี่ยนท่านเกิดในตระกูลใหญ่เกรงว่าสายตาคงจะกว้างไกลอย่างมากกระมัง เกิดในตระกูลใหญ่ สายตากว้างไกล ผู้อาวุโสเย่หมายความเช่นไรกัน หรือว่าต้องการที่จะทดสอบข้าอย่างนั้นหรือ เยี่ยนจิงหงนิ่งอึ้งไปเล็กน้อยก่อนจะส่งยิ้มให้เย่ฉางชิงอย่างระแวดระวังผู้อาวุโสเย่ผู้น้อยด้วยความสามารถไหนเลยจะกล้าแสดงความโง่เขลาต่อหน้าท่านได้เล่าขอรับ ท่านเทพฉางชิงมีชีวิตอยู่มามิรู้กี่ปี ความรู้อันน้อยนิดของเขาจะยกตนว่าเป็นคนที่มีสายตากว้างไกลได้อย่างนั้นหรือ แล้วจะกล้าวิพากษ์วิจารณ์ต่อหน้าท่านเทพฉางชิงได้อย่างไรกัน เมื่อเห็นเยี่ยนจิงหงตอบกลับเช่นนี้เย่ฉางชิงก็รู้สึกตึงเครียดขึ้นมาอย่างอดมิได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นพูดผิดไปเสียแล้ว เย่ฉางชิงเอ๋ยเย่ฉางชิงเจ้าอย่าได้ลืมเป็นอันขาดว่าฐานะของเจ้าในตอนนี้ยังเป็นท่านเทพฉางชิงผู้สูงศักดิ์อยู่นะ หากเผยพิรุธใดๆออกมาเจ้าจะต้องตายอย่างอนาถเป็นแน่ เย่ฉางชิงคิดเช่นนั้นจึงอดมิได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าด้วยความหวาดหวั่น จากนั้นเย่ฉางชิงก็ได้เพ่งสมาธิและหยิบหินหุนหยวนก้อนหนึ่งออกมาจากแหวนเก็บสมบัติพร้อมกับวางลงบนโต๊ะตรงหน้า ทันทีที่หินหุนหยวนก้อนนี้ปรากฏสู่สายตาของคนทั้งสาม เยี่ยนจิงหงก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปก่อนจะเบิกตาโพลง ลวดลายเช่นนี้ ไอพลังเช่นนี้ หรือว่าจะเป็นของวิเศษหินหุนหยวนในตำนานเยี่ยงนั้นหรือ ส่วนเยี่ยนปิงซินและฐานไถชิงเสวียกลับมิได้มีสีหน้าแปลกใจแต่อย่างใด พวกนางทั้งสองคนต่างก็เคยไปที่เมืองเสี่ยวฉือและเคยเห็นหินหุนหยวนที่ลานบ้านของผู้อาวุโสเย่มาแล้ว มิหนำซ้ำแม้หินหุนหยวนจะเป็นของล้ำค่าที่หาได้ยากยิ่งแต่ผู้อาวุโสเย่กลับมองว่ามันเป็นสิ่งของธรรมดาทั่วไป เพราะนั่นคือมุมมองของผู้อาวุโสเย่ ผู้อาวุโสเย่นี่เป็นหินหุนหยวนใช่หรือไม่ขอรับ หลังจากเงียบอยู่ครู่หนึ่งเยี่ยนจิงหงจึงเอ่ยถามกับเย่ฉางชิงพลางขมวดคิ้วมุ่น หินหุนหยวน หรือว่าโลกเซียนแห่งนี้เรียนศิลาวิญญาณว่าหินหุนหยวนงั้นหรือ ใช่แล้ว ต้องเป็นเช่นนั้นแน่ แต่ว่าสีหน้าของคุณชายเยี่ยนท่านนี้ดูแปลกไปชอบกล แม้ศิลาวิญญาณจะหาได้ยากก็จริงแต่คุณชายเยี่ยนท่านนี้กลับทำราวกับว่าได้เห็นของล้ำค่าที่หาได้ยากยิ่ง สำหรับลูกคนรวยเช่นเขาแล้วมิน่าจะมีสีหน้าเช่นนี้ได้นี่นา หลังจากเงียบอยู่ครู่หนึ่ง เย่ฉางชิงก็เอ่ยถามเยี่ยนจิงหงพร้อมรอยยิ้มว่าหินหุนหยวนนี่ล้ำค่ามากงั้นหรือ ล้ำค่า หาใช่เพียงของล้ำค่าทั่วไปที่ในการหินหุนหยวนนี่เรียกได้ว่าเป็นสมบัติล้ำค่าที่หาได้ยากยิ่งต่างหาก อีกทั้งหินก้อนนี้ยังมีขนาดใหญ่ถึงเพียงนี้อีกด้วย ต่อให้ทั้งวังหลวงรวมถึงหอการค้าใหญ่ๆเองก็มิมีทางเจอหินหุนหยวนที่มีขนาดเท่านี้เป็นก้อนที่สองเจออย่างแน่นอน ตอนนั้นเองเยี่ยนปิงซินจึงเอ่ยพร้อมรอยยิ้มหวานและดวงตาระยิบระยับว่าท่านเย่หินหุนหยวนนั้นเป็นของวิเศษที่กำเนิดจากฟ้าดินแม้ภายในสำนักบำเพ็ญเพียรระดับสูงเองก็เกรงว่าคงมีเพียงมิกี่ก้อนเท่านั้น ส่วนในเมืองหลวงสิ่งนี้ถือเป็นของที่มีราคาสูงแต่มีเพียงไม่กี่คนที่ต้องการมันเจ้ากะ ของวิเศษที่กำเนิดจากฟ้าดิน มีราคาสูงแต่มีเพียงไม่กี่คนที่ต้องการ เมื่อได้ยินคำกล่าวเช่นนี้เย่ฉางชิงก็นิ่งอึ้งไปทันที เยี่ยนปิงซินเอ่ยเช่นนี้ ก็หมายความว่าการจะซื้อขายหินหุ่นหยวนในเมืองหลวงนั้นมิมีทางเป็นไปได้เลย ขณะเดียวกันก็หมายความว่า แม้ตอนนี้เขาจะมีรากวิญญาณและเข้าสู่วิธีบำเพ็ญเพียรแล้วทว่าต่อไปคงมิอาจบำเพ็ญเพียรได้อีก คิดได้เช่นนั้นแล้ว พวกเจ้าพูดจริงหรือ ดวงตาของเย่ฉางชิงมีประกายของความเสียใจพาดผ่านขณะกวาดตามองและเอ่ยถามคนทั้งสาม พวกเจ้าพูดจริงหรือ พวกเยี่ยนปิงซินได้ยินเช่นนั้นก็ตะลึงงันไปทันที ทว่าเมื่อลองคิดอีกมุมหนึ่งพวกเขาก็รู้สึกอยากจะร้องไห้ออกมา ผู้อาวุโสเย่ แม้พวกเราสามคนจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรแต่ในสายตาของท่านพวกเราสามคนจะต่างอะไรกับมนุษย์ธรรมดากันเล่า หินหุนหยวนในสายตาของท่านมินับว่ามีค่าอันใดแต่สำหรับผู้น้อยเช่นพวกเราถือเป็นของล้ำค่าในการบำเพ็ญเพียรจริงๆนะเจ้าคะ เมื่อเห็นท่าทางแปลกๆของทั้งสามคนเย่ฉางชิงก็ลอบถอนหายใจออกมาอย่างอดมิได้ภายในใจเต็มไปด้วยความสับสน หากมิมีสิ่งใดผิดพลาดสิ่งที่พวกเยี่ยนปิงซินคิดคงมิต่างอันใดกับสิ่งที่เขาคิดมากนัก ในสายตาของทั้งสามคนเขาเป็นถึงท่านเทพฉางชิงผู้สูงส่งย่อมมิคิดว่าของวิเศษบนโลกเช่นนี้จะแปลกประหลาดตรงไหน ทว่าพวกเขายังมิรู้ว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นเพียงตัวโง่งมในวิธีบำเพ็ญเพียรเท่านั้นแม้แต่ศิลาวิญญาณก็มิเคยเห็นมาก่อนมิเช่นนั้นคงมิหยิบสิ่งที่เรียกว่าหินหุ่นหยวนออกมาเช่นนี้หรอก หน้าโมโนหนักถ้ารู้เช่นนี้ข้าก็คงมิแซงทำหรอก จริงสิแม่นางชิงเสวียช่วงนี้เจ้ามีพัฒนาการในวิธีดนตรีบ้างหรือไม่ เมื่อตอนนี้ได้รู้ถึงความล้ำค่าของหินหุ่นหยวนแล้วเย่ฉางชิงจึงทำทีเปลี่ยนเรื่องและเอ่ยถามฐานไถชิงเสวียเพื่อเลี่ยงบรรยากาศอึดอัดแทน ฐานไถชิงเสวียชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยอย่างความระมัดระวังถ้อยคำว่าเรียนท่านเย่ช่วงนี้ชิงเสวียเกิดความเข้าใจขึ้นเล็กน้อยขอท่านเย่ได้โปรดชี้แนะด้วยเจ้ากะ เย่ฉางชิงพยักหน้าเช่นนั้นก็มาบรรเลงกันสักเพลงเถิด จนเวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วยาม เย่ฉางชิงก็ได้กลับมาที่เรือนพักของตนอีกครา คาดมิถึงว่าหินสีดำนี้จะมีมูลค่ามหาศาลอย่าว่าแต่บนตัวข้ามีเงินเพียงสิบกว่าตำลึงเลยต่อให้มีหลายแสนตำลึงทองก็มิอาจซื้อหินหุ่นหยวนได้ คาดมิถึงว่าข้าเย่ฉางชิงที่มีใบหน้าหล่อเหลาราวกับพระเอกเช่นนี้แต่กลับมิได้มีชีวิตสุขสบายเหมือนพระเอกในละครมิหนำซ้ำชีวิตที่เหลือยังต้องใช้ชีวิตดังเช่นคนธรรมดาในโลกเซียนแห่งนี้อีกด้วย เย่ฉางชิงลูบหน้าผากพร้อมกับพึมพำขณะนั่งอยู่ที่โต๊ะหินตัวหนึ่ง ในตอนนั้นเองสุนัขสีดำรูปร่างสูงใหญ่ตัวหนึ่งก็ได้แบกจิ้งจอกน้อยสีขาวราวกับหิมะเดินวางท่ามายังด้านหน้าของเย่ฉางชิง พวกมันก็คือราชันทมินและถูสือซานนั่นเอง เย่ฉางชิงปลายตามองราชันทมินเล็กน้อยก่อนจะยกถูสือซานขึ้นจากหลังของราชันทมินมาอุ้มเอาไว้แนบอก ในตอนนั้นเองเขาก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองไปยังราชันทมิน แต่สายตานั้นกลับทำให้ราชันทมินตกใจจนต้องถอยหลังไปหลายก้าวจนเกือบจะล้มลงกับพื้นเข้าให้ ช่างเป็นภาพที่น่าขันยิ่งนัก ทันทีที่เห็นภาพตรงหน้าเย่ฉางชิงก็หัวเราะออกมาเสียงดังลั่น ทว่าครั้งนี้เขาหาได้ตำหนิราชันทมิลมิแต่กลับกวักมือเรียกราชันทมินพร้อมรอยยิ้ม ราชันทมินข้าเกือบลืมไปแล้วว่าเจ้าเป็นคนที่นำหินหุ่นหยวนสามสี่ก้อนนั้นกลับมา เย่ฉางชิงลูบหัวของราชันทมินก่อนจะยิ้มออกมา